สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่วงล่าท้าผีในรายการ KLPPKS นะครับ สถานที่ที่เรามาจัดวันนี้ก็คือ ที่ไหนวะ
เกาะไม่ร้าง
เกาะไม่ร้าง
มันยังสกปรกอยู่ จริงๆนะ
อากาศแล้วเสร็จแล้วตากล้องเราก็เงียบไปอีกแล้ว
สวัสดีทุกท่านด้วยเลยครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในรายการเงางำงำงำแก้วเพชร
เป็นพออะไรเป็นพออะไร
โอ้ยอย่ามาน้อยอย่ามา
ไม่ไม่ เออ โอ
ไล่มันไปเลย้ลูกพ่อ
ย
<laughs> เฮ้ยแล้วอันนี้ทางไปไหนเนี่ย
คุณเก้า คือผมมาที่นี่ทีไรเนี่ยผมรู้สึก จิตหงุดหงิดทุกทีเลยอ่ะ
หงุดหงิดทุกทีเลยหงุดหงิด
ผมมีวิธีแก้ให้คุณ
คุณจะไปเลยหรือเปล่าครับคุณกาหรอครับ ตอนนี้ของผมพร้อมเรียบร้อยแล้ว เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มาน้อยอย่ามาอย่า
เออ เออเยอะ
<laughs>
เอ้ยปล่อยมันไล่ได้เนี่ยอย่า อย่า
ผมจะวิ่งไปหาคุณเดี๋ยวนี้
อย่า อย่า
อ้าวตก
อย่า ที่อย่าทำไมนักหนาโอ้ย
เอ้ยหมาไล่กัด
ค่ะ การล็อกผมค่ายนะ
<laughs> หมาตกหลุม
เดี๋ยวอย่า
เออ
เฮ้ยจะ ลูกพ่อทำไมลูกทำอย่างนี้
ทำไมลูกถึงทำอย่างนี้
ทำไมลูกทำอย่างนี้
แล้วใครแม่
ทำไมจึงทำกับฉันได้
ลู กพ่อ ลูกพ่อ
แล้วเมื่อไหร่เราจะไปล่าท้าผี
เออเนี่ยมันจะไม่มืดแล้วมันจะเช้าแล้วเนี่ย อุ้ยหมามาไงอีกเนี่ย
ลูกพ่อกัดมาเลยลูก
กัดใช่ไหม
ทำไมพวกคุณอาหารยังเต็มอยู่ผมลดไป2 อันละ
เต็มบ้านเลยผมลดไปครึ่งอันครึ่งอะ
ลูกพ่อลูกพ่อทำไมลูกพ่อทำอย่างนี้ โอ้หมาผมตายเลยอะ
ไปเถอะไปล่าท้าผีเถอะนี่มันจะเช้าแล้ว
ไม่ได้แล้ว เฮ้ยคุณมาเป็นหมาแทนมันหน่อยอ่ะเอาไป กินกินเอาไปกินกิน
เฮ้ยผมเห็นดาวตก แล้วจากนั้นดาวตกมันก็กลายเป็นมืดเฉยเลย
โอ้สุดยอดอะเราไปล่าท้าผีกันดีกว่าครับ
โอ้โหผมนี่มีแบบมีอะไรที่เจ๋งจริงๆเลยเนี่ย
นะครับเร็วครับ
คุณครับคุณปรับเป็นไทนี่หรือยังครับ
การมองเห็นของผมเป็นไทนี่ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับ
เอาเลยครับงั้นผมเดี๋ยว
แล้วสายตาสั้น
อาจารย์ อาจารย์
กำลังสายตาสั้น พิธีกรเราเป็นพวกสายตาสั้นนะครับ
อาจารย์ อาจารย์ เขาสายตาสั้นมากสายตาสั้น
อย่าจะตายแล้วอย่าได้โปรดอย่าทำร้ายกันเบ
เบ
ย
ย
เนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ขนตูด พุ่งฮะ
ตูดลุกกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางที่ปิดมานานครับ
ขนตูดพุ่งกันเลยทีเดียวนะครับ
จะขุดมันออก
เราจะขุดมันออกครับ
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเฮี้ยนมากๆครับ
มันเฮี้ยนจริงๆครับมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
อือฮึมันเฮี้ยนมาก
มันเฮี้ยน
รู้สึกว่าเรา
นี่
มากเลยครับ
จะตายมาจาก
เลือดผมเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
เรามา
ขึ้นไปสิครับ
รู้สึกว่าเรามาตายตรงนี้กัน5-6 รอบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ก็การล็อกลบคลิปอ่ะ
วันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันที่นี่นะครับ
พี่ขอร้องอย่างหนึ่งนะ
โอ้ย
คืออย่าฆ่าผมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเตรียมดาบก่อน
ลงครับลงเตรียมพร้อมไหม
พร้อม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 
อย่าตีผม มายืนตรงนี้ มายืนไว้ดิ ให้มันตีไม่ได้
ผมอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงนี้
อ้าวไม่มีหิน
มางั้นผมช่วย
<laughs>
ขอบคุณ
อาจจะ
โอเค
ผมจะได้อยู่ด้วย
เขาบอกว่าที่นี่เฮี้ยนจริงๆครับ
โอ้โหเฮี้ยนมากเลยครับ
โอ้ยเฮี้ยนเฮี้ยนมากมาก
โคตรเฮี้ยนเลยครับแปะไฟหน่อยดีกว่าครับ
เฮี้ยนจริงๆครับ
โอ้โหมันถือทัชครับดูดิซอมบี้ถือทัช
ผมไม่มีอาหารจะโดบเอ้ยไม่มีอาหารจะกินละ ช่วงล่าท้าผีนี่มัน น่ากลัวมากเลยครับคุณกาล็อกครับ
คุณทำอะไรอยู่คนเดียวเขายืนตีผีกันอยู่
<laughs> คนอื่นไม่ช่วยเลย
ผมช่วยอยู่
โอ้
ผมชื่อเอกครับ
ตีผมทำไม
ผมขอโทษ
ผมเป็นเจ้าของแรปเอกครับ
ลงไปก่อนครับลงไปอ้าว
เอ้ย บอกแล้วว่าจะตาย
โทษที
ปะโถเอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
ไปฆ่ากันทำไมวะ
ใครตายคน
เฮ้ยสเกล
อ้าว
เหลือคุณคนเดียวแล้วแหละ
มาแล้ว มันน่ากลัวมากเลยครับ ผมพูดจริงๆนะ
ใครตีวะ
ช่วงนี้มันล่าท้าผีจนเราไม่ได้ทำอะไรในเกาะร้างเลยอะ
นะครับ
ก็ลบคลิปทำไมอ่ะ
เอ้า
เอาเรือขึ้นไปไหนอะก้าว
ก็ทำไมอ่ะ
ผมอยู่เนี่ยแหละครับ
มันติดหัว อ่าฮะแล้วของผมอ่ะ
ไม่รู้อะอยู่กับก้าวหมดเลยอะเอ้ย
โชคดี
เนี่ยผมโยนให้คุณแล้วเนี่ย
โอเคเราไปบุกดันกันเลยนะครับ
ผม
ถ้าเกิดว่าผม
มันเข้าตัวคุณหมดทุกอย่าง
เป็น ผมสามารถรับรู้ได้ครับว่าครับ
โอ้โห ดูดิถือของรุนแรงนะเนี่ย
คุณครับผม รู้ครับว่าถ้าเกิดว่าคุณ
จะตีผมทำไม
ผมเปล่า คุณการล็อกเราไปอยู่ข้างล่างก่อน
เดี๋ยวเรานี่ก็
ผมรับรู้เลยว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณขุดข้างหลังเนี่ยข้างหลังตรงเนี้ยมันจะมีทางไปต่อ เชื่อผม
ผมรู้แล้วเพราะคุณเคยขุดไปแล้วอะ
เพราะว่าคุณมีเอ็ก
ก็ผมอุดไว้เอง โอเค ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่คลิป
ไหนโอ้
โอ้หวัดดีเพื่อน
ปุ๊
วัดดา
ว่า
เลือดเหลือ 3 ขีด
โอ้ดูดิ มีโค
โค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 
ใครอยากขุดเลยเดี๋ยวผมปักไฟให้
โอ้ซอมบี้เพื่อนรัก
แต่ผมจะตายแล้วอ่ะ เฮ้ยเจอเหล็ก เฮ้ยซอมบี้
บางละจันบางละจันบางละ
จันบางละจัน
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมจะตายแล้ว
จัน ฮะ
ผมไม่ช่วยคุณ
ทำไม
โอเคเรามาทำงานกันเถอะครับ
เพราะผมก็จะตายแล้วเหมือนกัน
ตายบ้าเลยมึง อย่าตีกันนะขอบอกไว้ก่อน
ผมเหลือสอง
เหลือ3 หลอด
ขีดครึ่งเลือด
บองละจนบองละจนบองละจน
เจอโควิดแล้ว
ผมเป็นบางละจันครับ
ของเราต้องแบ่งๆกันนะห้ามอุบอิบไว้คนเดียวนะ
อุบอิบ อุบอิบ
ยังไงก็ต้องใช้ด้วยกันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ขอพ่องตาย
ผมขุดโคมาได้เยอะแล้วเนี่ย
บองละจนบองละจนบองละจนคืนวันเพ็ญเดือน13
ถุย อ๋อทางตันแล้ว
ไหนไหนทาง
ตรงนี้เหล็ก
ไหนวะทางตัน
ยังไงก็ต้อง
ไหนวะ ไหนวะ
โอ้ยอย่าตี
ผมก็ต้องการอาหาร
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ขับขี่ได้
อยากได้อาหาร
เฮ้ยลาก FT Dracula มาดิ
ทำไมอ่ะ
เอาเถอะนะ
ที่นี่เฮี้ยนจริงๆครับ
เฮียนจริงๆครับ
เฮี้ยนจริงๆ
เฮียนมากมากเลยครับ
เฮี้ยนมากๆเลยเนี่ยผมเจอซอมบี้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยเฮี้ยนจริงๆครับ
เออใช่
ไล ไล
สวัสดีครับ
ว่าแต่คุณไปไหนกัน
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ฮอตมากอ่ะ
ฮะ
โอ้
อะไร
ยคลิป
อะไรคอดนาค
ใครโดนระเบิด เฮ้ย แถวนี้มีเกตันเหรอ
ตาย
เฮ้ยแกอยู่ไหนอะพี่
อยู่ไหนกันเนี่ย
ผมอยู่นี่
เล่นอะไรกัน
เล่นมาครับ
แล้วคอผมทำไม
เอาก็คุณเป็นคนร่วมรายการอะ
อ้าวเหรอคุณจะอาดกันไง
เอาผมไม่อาจกันนี่ผู้ชายกับผู้ชายครับ
นี่ไง
ไม่ใช่โอ้คุณ
สเกล
เฮ้ยเกตันหลังระวัง
มันมีม็อบปะเนี่ย เฮ้ยช่วยตบหน่อย
หมดเมิร์ดอะไรไม่มีไม่มี
เอาทำไมมีดาบ
บอกแล้วมันเฮี้ยน ที่นี่ผมมาแล้วเห็นไหมเนี่ยสองตัวเลย
โอ้โห เฮี้ยนสุดๆไปเลย อู้ ไม่ไหว
เชิญคุณบวกกันแล้วกันผมขุดโค
ยิงมาเลยยิง
เฮี้ยนสวดยอด
อู้เลือดเหลือครึ่งหัวใจโอ้
ไม่มี
my shit โอ้ดูปักหัวเลย ดูของผมดิ
โอ้ยผมจะตายแล้ว
ตูด
เฮ้ยโอ้โห
Motherfucker
ไอ้มาเทรน
กูชอบรถกูชอบรถอ้อ
ไอ้นี่ ก็รถไฟอยู่ละ
คุณไปดูเพจดิ
กูชอบรถไฟ
ดูเพจ ดิดูเพจดูเพจคุณดีกันเหรอ
ฮะ อะไร
เฮ้ยมันยิงกันเองแล้วโอ้ยมวย
ดูเพจคุณดีกันเหรอ
เพจผมทำไมอ่ะ
มวยฮานูครับ คุณกาล็อกครับมามวยฮานูเดี๋ยวครับ
ไปดูดิ
อาจจะ มีใครพิมพ์อะไรแน่เลยวะ
อ้าวทุกคนหายไปไหนหมดทำไมเหลือแต่ผมคนเดียวที่อยู่ตรงนั้น
โอ้โหอะไรวะเนี่ยได้ข่าวว่าฮอตมากเหรอครับ
คุณเก็บของผมให้ผมมะเนี่ย
เปล่าเลย
ผมตายเมื่อกี้
creeper มาระเบิดของไปอีกแล้ว
อะไร
อาจจะ
ได้ธนูเต็มเลย
คุณคืนโศกละวัน ฉันได้ขี้เธอ
เฮ้ยผมเจอเหล็ก แต่ผมไม่มีพี่แอค
เฮ้ยผมเห็นลาวา
เฮ้ยสลามผมเจอสลาม
เฮ้ยสลามผมเจอสลามสลามเพื่อนรัก อาจจะ
โอ้โหข้างล่างนี่เฮี้ยนมาก
เอ้ย เพี้ยนจริง
เอ้ยไม่ไหวแล้วอ้า
ๆแล้วก็ไก่หลับไปเฮ้ยเพชรเพชรอู้
ไหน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 
นี่เพชร
เอ้ย
เพชรผมก็
ไหนไหน
อืม
เพชร
อ้าวผมได้เพชรไอ้ยะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขุดเองต้องใช้ด้วยกันอยู่แล้ว
ผมไม่มี pickaxe ขุดเลย
อุ้ยได้เพชรตั้ง7ก้อนเนี่ย
ผมได้ก้อนเดียว
ทำไมผมวาร์ปไม่ได้เซิร์ฟมัน
เยอะจุงเบย
ผมโยนเพชรลงลาวานะ
แหลกอะ
ผมโยนเพชรลงลาวา
โยนเลยโยนเลย สำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
ทำไมมันจบเลยอย่างนี้
อาจจะ
เฮ้ยได้ยินเสียง spider
อาจจะ โอ้ผมเจอสลามยักษ์
ฟิกเอามาเอาเพชรดิฟิก ฟิกเพชร เฮ้ยเจอลูกสลาม
แต่เราไปมันจบเร็วอย่างนั้นน่ะ
ยังไม่ได้ คัดเลย ดูดิสลามยักษ์อุ้ยเจอ
อ๋อเหรอ
แล้วสวัสดีใครเนี่ย
ป้าย นั่นไงแสดงว่าตรงนี้ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ยตรงนี้มันมีใบด้วยมีคำใบ้ฆ่าสลามไม่ตายก่อนแล้วค่อยคุยกันนะแจ๊ที่บ้านแจ้
โบนัสน้ำก๊าซ เกี่ยวกับโอ้
สลามตกน้ำหมดเลย
ใครบอกอะพี่ตีผมผมเลยตายอะ พี่ตีผมผมตกลาวาตายอะ
โอ้
อ้าว เขาบอกให้สร้างสะพานแก้วอ่ะ
เฮ้ยเราต้องไปหากระจกมาอุ้ย
ทำไง
โอ้ยงั้นเราขอจบคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตายหมดเลยเหรอ